เอาเฮือนมันจบเขาบอก
เอากล้องเอาได้นะ กล้องเอานะ มันฮัดกับสลิงฮะ โอ้ กล้องไปเลย ไปเลย ทักทายสบายดีพี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดทุกคนทุกคนสบายดียามเช้าๆพี่น้อง เดินทางขึ้นป่ากับทีมงาน ทีมงานกัน แต่ว่ามีทีมงานพาอยู่ทางในอีกห้าคน ซึ่งวันนี้จะเป็นน่าจะประมาณแปดคน กำลังเดินทาง ไปรถไถรอบนี้ แต่ว่าไปเบิ้งนำกันวัน บ่อนห้ามเฮานี่มีสองจุดนะที่ว่าญะๆนะ น้ำเซจากชิน้อยสิหลายจำเลยเพราะว่าพายุเฮาช่วงนี้ <coughs> แถวนี้จะเป็นบ้านเก่าได้นี่นะ ดิสังเกตต้นมะพร้าวนะเป็นบ้านนาแก่เก่า แต่ตอนเขาย้ายเอาอยู่ทางดำมาแล้วล่ะ นี่เป็นบ้านห่าง ดิ มีรถจักรมีห้อยห้อย เดินทางมาฮอดบ้านในพานกระสอบไปเลยพี่น้อย <coughs> เดี๋ยวทาทีมงานก่อน ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปเพราะว่าไม่ได้ไปทั้งเลยพี่น้องอยู่บ้าน <laughs> อยู่บ้านนี่เป็นเป็นอาทิตย์แล้วนะ แต่ว่า นัดทีมงานมาเลยก็ว่าสิได้ไปไม่ได้ไปจากเธอ อยู่เฮิรนละลาเบิ่งข่าวพี่น้องเห็นข่าวแล้วก็หดหู่ใจนะ ที่ว่า พี่น้องฝั่งไทยนี่ เกิดสงครามนะ ก็ แต่จริงก็ไม่อยากให้มันไผก็ไม่อยากให้มันเกิดนะแต่ว่ามันเกิดขึ้นมาแล้วก็ต้อง ผ่านมันไปให้ได้พี่น้องเลยเอาขอเป็นกำลังใจให้ <coughs> นี่ทีมงาน ไปเดินทางต่อพี่น้องยังไกล แน่นแต่คุมเลย ต้องลีได้ขึ้นตรงเลยนะ
ใช่เลยพาไป
เป็นไหล
คือรถ เอาขึ้นดอกหันเร็วได้
ดันไว้เด้อ เปลี่ยนซูเปอร์บัดนี้ เออในป่านก็ชอบเพิ่นขับ ไป
ขับรถใหม่
โอ้
แห้งเลย
แห้งอยู่ดอก ทางยามฝนก็สิประมาณนี้พี่น้องเอ้ย มียะได้สักหน่อย
พัดกับเคยแบบว่าฮอตนะ
โอ้โตตึม โอ้ ตึกจะลุงเลยเจ้าเป็นตามีป่า
บ่ไปไปหลัง ยืนเขาเขาคนนี้
อ่ามานี่กันแวะหาลูกสาวแล้วได้ โอ้บ่พลาดดอกไอ้นี่ แท้จริงซื้อมาแล้วจอดซื้อเท่านึงแล้วอยู่เนาะกะ <laughs> โอ้รถไปได้นั้นแหละ แต่รถเยียบไปแล้วนะ มันเป็นที่ตมนะมันไป เละ <laughs> ไปเวลากันยันกันยัน
เรียงโดจะไหนหน้าโมยอง
อ่า จักโลด
อุ้ยบ่ อุ้ยตา กี่เอ้ยรถนี่ก็ได้
จะได้มาตาหายพวก บ่ หายกว้างได้ปีนี้
บ่ได้ควักนะ
ปีเลยนี่นะ
เอาชลี
ไม่ใช่เลยโอ้ มันคู่กันนะ จะค้นเยอะมดก็ดีโลดอะไรกัน ทางมัน เริ่มยะนะ อืมโอ้ย
จอบเพื่อนมาเด้อ จอบมาเด้อเพื่อนมาเด้อ
วิทย์ไปเลย ใครได้ไปยามนี้ต้องไปหลายๆคนเนี่ยนี่แหละ คือละอืมใครได้ สองคนสามคนเนี่ยก็บ่ไปก็ได้ ฟัง จำนี้ดาวห้ามตอนนั้น <laughs> สองคน เออ
เอารถจักรบ่
รถจักร
บ่
เออน้ำซี่ก็ครึ่งฟัง โอ้ยเอาย่างพุ่งยานแล้ว โอ้เอา ยับไปละกินข้าวกินน้ำเจ๊ก่อนนะเยอะข้าวเมื่อยหมดแห้ง <laughs> โอ้โย
จะได้จะได้ทีมรถได้บ่
ไปมงขี้หินเว้ย เยียบไปขี้หินพู เยียบไปขี้หินพู
พยายามดู
เออนะเยียบไปขี้หินพูนะเออคือมันวิทย์อันเจ็ดๆนะนะ
ยังพยายามดู
ยังมายัง เมื่อได้ก็พักคือน้ำลงจะก็หนึ่งใบ น้ำมันกำลังไหล
มันแห้งเลย
เออแห้งจะแห้งอะไร อ่ะมาวันนี้ก็เดี๋ยวกินข้าวกินน้ำก่อนจังว่ากัน เดี๋ยวห้ามโดยวิธีเลยก็ยังบ่จัก <coughs> กินข้าวมีแห้งก่อนจังว่ากัน ปลากระป๋องนะ
ตามแม่ครัวเลย
ปิ้งอย่ามันนะอย่าเฮ็ดเถอะกับมัน
ยาน มาครับมา
เอาสลิงหอยเลย มีหอยมาเห่ามันนำบ่ มันมีกุยบ่
เออ นี่ สัตว์ชนิดเจ้
หอยมาเชื่อเห่า
สอดจะวางเขา ใส่เขาก่อน
เออ สว่านเชื่อเห่ามัน เราผู้เชื่อดึงมาเลยแบบ เออมันอยู่ย่านๆนั่นแหละเค็งลายมันถึก มันสิตกอันเฮินถึงไม่ได้มันสิเบนเฮินถึงพวก
จงหูเว้ยจงงู เจ้างู กระจงงูไอ้นี่ล่ะ อเมซอน อเมซอน จงงู
ตำตำมันก็ยกขึ้นเลยเหลว ย่อเลยอะ
เดือแล้วนะ
<laughs> ไปเลย ไปไปไป ยกไปเลย ดึง ดึง มันมันคำแล้ว
ทำแล้วทำแล้ว
มันคำแล้วไม่แต่ยกยกล้อมันขึ้น โอ้ยแห้งขนาด ไป นี่ไฟวะ เอาเด้อ ปั้นตี นี่ก็ยังไหลอยู่ เลยไปเลยไปเลย
เอาเหือนมาจดเขาบอก
เอากล้องเอาได้นะ กล้องเอานะ มันฮัดกับสลิงฮะ
วักแก่
แม่และคันเฮาไม่มัดเชอะ ทำงัด ไปดึงทั้งคู่ ไปไปไป
ยันเชือกขาด
เออยัง เงาคน โอ้ เอา กล้องไปเลย ไปเลย น้ำมันแห้ง เออเอาขึ้นไปก่อน โอ้
เอ๊ะกูนั่งอยู่บนเตียง โอ้ย เดียว ขึ้นก็ได้นะทำเลย โอ้ย
เอา ในระหว่างเอารถข้ามเกิดอุบัติเหตุ กองของบ่อไก่ หลุดหายไปน้ำน้ำเลยเนาะเดี๋ยวรถขึ้นกัน
มันอันนั้นได้เลยนะมันตีตักไปได้เลยนะนี่นะ เฮ้ยไปเจ็ด ให้กอบโต แม่นว่า มันต้องได้แหละ ได้แล้วนะ น้ำ ได้แม่ตาย ขนาดผ้านี่ต้องคุ้มนี่ ธรรมดาก็ได้
เอางบมึงดู มันงมกับอะไรนะ แต่ว่ายังไม่ทันได้ปลด สลิงเอา ทีมงานยังไปหากล้องนะบ่เห็นดอกน้ำแห้งไปเลย น่าจะบ่เห็นแล้วล่ะกล้อง เฮาพอดีเฮา <coughs> เอิ้นเฮินทีมงานเอาอ้อนะแต่ว่าเฮา ตามมายังไม่ทันเลยพอดีเฮามาฮอดพอดี เสือสลิงมัน มัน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 ดีดนะนะ มันดีดกับมัน ขาจับกล้องแล้วมันก็ล่นไปเลย กล้องมาไกล เดี๋ยวเฮาเคิงข้าม ทีมงานยังไปเลาะหาอยู่น้ำแห้งปะนี่นี่ถ้าแม้นมันมันมีแนวลอยมันลอยได้นะเออ เฮามีโอกาสเห็นแต่นี้มัน แบบว่า มันจม เอาเมื่อกี้นี้ปะกองไว้แต่ฟ้านี่ไม่ได้ถ่าย กำลังลำเลียงเอาเคิงห้ามบัดนี้ กองบ่ใกล้นะบ่เห็นเลยหาบ่เห็นเลย น้ำแห้งนะ พอดีพอดี มันกำลังดันเลยน้ำซ้ำนี่ เคิงเอากระห้ามมา บางช่วงแล้วล่ะ
มั่นใจมาได้นะนะ มาแล้วเจ็ด
เฮ็ดไรไปบอกเกตนี่ก็บอก
ลงไหน บอบอจะยุ่งจะยุ่ง มามาเลย
เอาไปต่อบัดนี้ ยังอยู่เซ่บัดนี้จักสิซ้ำได้ละอยู่เซ่ก็ได้
ย้อนดอกสางเข้าไปเนาะ
เออ อะไรช้างช้างยังมีกระเจกอะไรกับข้าคือกันแหละ
สร้างกูมีใบประกาศ
จากไหนวันนี้
เหงา ลบแล้วก็นอน
เอา เอา
แห้งแน่เลย
ขาดขาดอันช่วยเนาะ เอา
ช่วยแห้งเลย
บ่เป็นยังบ่เป็น
หมดเลยผมยังหายเลยนี่นี่
หมด โทรศัพท์แล้ว
โทรศัพท์เอาเบิ่งไปตามนั่นแหละ
เออ นี่ละ อุบัติเหตุพี่น้องเอ้ย
โทรศัพท์มาน้อง
มันมาแบบบ่คาดคิด เอากับไปฮอดพอดีนะพอดีมันมันดีดเอาไปเลย ว่าเสียวอ้อเฮือแล้ว
คนเลือกขาด ผ่านบ่ โอ้เขาคิดว่าขาด เที่ยวนี่แต่ว่า มันต้องคอยมุ่นมันขับเลย กูได้รถน้องนี่
เอามาฮอดแล้วพี่น้องโอ้น้ำซี เกินความคิดหลายขนาดห้ามบ่ได้ <coughs> เอาสิได้พักอยู่แถวนี้ละคืนนี้ได้พอหน่อไม้คือเขานี่ละ ฟู น้ำซี จะจะจุฮอดโค <coughs> โคบอนเอาห้าม
เข้ากับไผ่แล้ว บ่แห้งบ่แห้งน้ำนะ ยืนเลยนะ ฮะ ยืนดินเลย โอ้ยไม่ยืน
<laughs>
คือยืนนี่
น้ำเล็กได้เลยนี่
เอาสรุปแล้ว ได้เอารถข้ามมองนี้นะ
ตามนี้บ่
แทนที่ท่าก็หึงนะแต่ว่าทั้งนี้ใจเริ่มท้อแล้วเพราะว่า
โอ้อะไรกล้องก็เฮียแล้ว
มันหายไปกองเหเลยก็มันเลย
หมดสภาพเลย
โอ้ ถือว่าแบบเงียบเหงาไปจังทีมเลยนะมื้อนี้นะ
มาให้เป็นบทเรียนกันอันนี้กันเนาะ
เป็นบทเรียนสำหรับเฮานะในการไปแบบนี้นะ
ลงมานี่เนาะหัวมันเนาะ
เดี๋ยวเอาทางทางเอามานี่เอารถ หามานี่นะ เอาไปเธอละเอาโหมันไปก่อนนะ
กับส่งกระชันเนาะ
อืม
ซอยแล้วนี่
เอาเนี่ยได้มีห้ามนำกันมาเลยแนวได้
เอ้ยแฟงเบิ่งไอ้น้องไปก่อน
เดี๋ยวผมมีสลิงพวกนี้ก็ห้ามก็ห้ามเลย
ถ้าไอ้น้องไปได้ก็ไปน้ำนี่แล้ว
โอ้แต่ว่าทีมงาน
บ่เคยประสบการณ์
ก็นั่นเนาะ ทีมงานยังมาบ่ครบกันเนาะเห็นไปก่อนก็ไปบ่ได้ ต้องได้ท่า
ว้า คันได้ข้ามไปถ่ายอยู่นี่มันก็บ่แม่นปัญหาดอก
เออ
ทีมงานมาจังไดก็
เออ
ได้มาอยู่หัน
มาจอดที่เลยบ่
นี่จานนี้
แต่เจอหน้า
นะจอดที่เลย เบรกก็ลอย
พ่อ
เอาเพิ่น
เอาตอนนี้ทีมงานก็หมางเอาเท่าจักเอาไปก่อนบ่
เอาจ้างมันไปก่อนใจตอนเลย มันเหียอันหนึ่งแล้วมัน
เจ๊ดึงระยานแล้วบัด
เรียบร้อย
แค่นี้บ่ก็จะสิบ
เจ็ดสิบ ไม่สิถือกับเจ็ดสิบไม่ได้ถือรถจักรมาวะ
มันหันบ่ได้เด้
ยอดแต่ในรูทซื่อๆคันไป
มา มากระเป๋าแว่งนะ ฮะ ของกินวะ ไม่ยังใช่ มันแน่ง เออ โอ้ แม่มันแน่งทั้งหมดนั่นก็เดี๋ยวกระเป๋ากับแม่น เออ โอ้มันแน่งทั้งหมดเนาะ ไป
ก็เรียกว่าเอาลงอยู่ทางเพิ่น
ทางมันกี่งอเยอะท่ามันไก่มันถึง น้ำกว้างพูด ห้ามบ่มันหอมสบาย
มื้อเช้านี่ก็ยังท่าแตเฮานี่นี่
มันยันระเบิดเนาะ
เออมันยานตัวนั้นแหละ
เอาเอา ชบเขานี่
แกบ่ย่านแสดงจักเอารอดหมดเออแต่เขายันแต่ระเบิด
อะ ชบครับ
เอายกขึ้นสูง
นะ
เดี๋ยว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 พาเฮ้ยซ่อนเขาก็เลยจังอิวเขา
แค่ระเบิด
เอาได้เอาได้
หักไปได้บ่
เออหนักได้
หนักไอ้
เด้อ เออเอา เอาปีนั้นปีเนาแล้วเฮาอีมัดเฮาอี
ดึง
เอาเด้อ
เอาขึ้น
หันดิ
เกี่ยวเข้าเอ้ย เบิ่งเกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวเด้อ
ครึ่งไว้ครึ่งชู้ไว้พ่อ
บ่ดี
เอามันน่าจะ
มันบ่มีจักอยู่นะ
เกี่ยวเข้า
มันไล่ไปเองไล่ก็มันฮอดนี่มันก็อยู่เลย
เออมันไล่เขากลางคืนมันก็อยู่เลย
หนึ่ง
นาลาตะเลิงไปเลยดิ
มันไปเลยได้หนึ่งได้เออ
มียานเนเลยเหรอ เออ
มันไปเลยได้
ได้เจนอยู่ใช้
กระชันโอ้ยเล่ามีฮือเอาไปเท่าละชิ้นเนี่ยนี้
ตั้งแต่ บ่แล้ว
ตัวนี้ตัวนี้มันหนักกว่า
เออ
กล้องอีได้ตัวนี้เห็นได้จ้ะ
อ่าใส่นะ
เอาเอาได้ไปเจ้าไป
ใช้เสียง
ใส่อย่าง
ดึง พากันห้ามไปดึงอยู่พุ่นวันนี้
เดี๋ยวเราจะทำไปดึงใส่
อันนี้ไปดึงหัน
นี่นะมัด
ไปเลย
มัดทางตีนมันนะมันจึงสีดึงง่าย
อะไรให้ลอยได้หมอ
เลอะมันเลอะมีนี่มันมันโมเดลนี่เฮ้ย
มีบนมัดบ่
นี่มัดหูมันนี่ก็ได้นี่
เอา มันหันเลยก็ได้จ้ะ
ของคอมันเลย
ไปไปห้ามไปพุ่น เออมัดดีๆ
ใส่เด็กนี่ดิ มันหักได้เลยเลย
เมียงหัก
มักหล่อนี่
ว้าวไป
บ่หัก
หักขาดเลยเลย บ่แม่นนะ ขาดมันนั่นนะ เงียงนะ ตามสูงนะ
มักหล่อยังบ่ได้เฮ็ด
โอ้ยตามมาได้เบิ่งเลย จะตาบ่ มากให้มากมันบ่
เออ
โอ้ เว้ากันญาติอีกแล้ว
ตาอะไรปะเราเสีย
มาโยนมาพี่เฮ้ยมาโยนมาพี่ ถึงอยู่
ตกใจไปอีก
แบกอะไรเป็นเลย
มันน่ะอยากมัดต่ำๆมือ ที่จริงย่อจักได้เลยนี่เข้ามา มันนักทางบุเรพี่แหละ
ย่อกันซ้ายดิครับ
พี่ย่อจักพี่เป็นยัง
ย่อจักขึ้นเลย
เอาเลย
โอ้เลย
นี่ได้นี่ เอาคุยบอก
รอบนี้แห้งลงทุนขนาดพี่น้อง ทีมงานก็กล้องกันจนเฮ หาไปเอาจักมันมาฮอด เอามาเทเลซินได้เลย ยังโค้งมันบัดเอาโค้งมันมานำหลัง
เอาเอา
ผู้นั้นนั้นบ่ก็เดี๋ยวผู้เห่าเบิ้งเดียว
บ่
ฮะ
เขาเบิ่งเดียวจนมันเงียงเลย
เงี้ยงบ่ ค่อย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 
หมดเลขแล้วบ่
โอ้ลอยมาเลยสบายเลย โอ้เฮากอกระชะแล้วดิ
ได้กล่องไทยแหละ
เอาแล้ว เอาต่อ เออโอ้ง่ายง่ายตัวนี้ ขึ้นมาเลย
เอา
ขึ้นมาเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวหมดเลขแล้วบ่
เอาคนเลขเลยดิหมดแล้ว ฮะ มันเบาพอแห้งเลยสลิงฮะ
เฮ้ย
มันดึงกันดิบๆเลยอันนี้ได้ เอาปั๊มตีนปั๊มตีน
ปั๊มตีนน้ำ
ดึงขึ้นมาเต้นนะตา
เอาหามจักมันเชิญ จะเอาเบะดันตัวนี้ไว้ <laughs> ทีมงานหามจัก
ตรงเด้อตีนแตกได้
เออ ไว้ได้เจ็บเลยนะเจ็บบ้าเลยนะ
ยกยกยก
เอาเอออันนั้นละเอาเอา อยู่ที่ขี้บาท เอาจะเอาจักมันขึ้นไปไว้อยู่ขึ้น จุดตะเลื่นไปกันกัน หมื่นนะ เลย หันละหันละ เอาเอามอกมันมาไปดิ โหมันมาขึ้นแล้วไปเลยละยังเถอะ มอกมัน โอ้ ฮัน
ขี่มาเลยเด้อ
โอ้ยเนี่ยเอ้ย คอเลยดิ เอาชุกขึ้น
เอาเครื่องลงไปได้ ได้ได้นะ
ขักนี่ขักเท่ๆทุกคนเท่ๆนะ
อืมโอ้ย ฮ่ามาแบบนี้ ไก่ใช่ไหมบน
ได้ละ
โอ้ยพูดกลับเนี่ยยัง
ดึงขึ้นหลายๆเลยจังถอยเอาหัวมาเกาะเอาบ่ แล้วก็จังยู่น้ำ
เดี๋ยวทีมงานห้ามมาดึง ดึงขึ้น
ลงเลยยังบ่ลงบันไดได้ สูญเสียไปละ
หยุดจีเลย
สูญเสียตกไทยเลยนะ
เออ
บ่มันของเฮานี่
นะขึ้นไปมันนี่มันต้องมานนะ
ประมาณนี้ทั้งลุกทั้งจมทั้งมินสารพัด
หมานรอบนี้เลย เนาะเดี๋ยวเนาะหมานแล้วรอบนี้เลย ขนาดนี้นะ
ได้ก็ยาพอได้ให้ได้ไป
อืม แต่ว่าข้อไอเบาได้
ไว้ได้ดึงสัตว์ใหญ่
ถามในบ้าน
จัดใหญ่
บ้าน กำลังกินน้ำมันโจร
เออกำลังกินน้ำไม้วะ
ตายปั๊บจะตายจะเป็นนั่นบ่เลือเลยบ่
บ่ตาย เขาคง
แต่ว่าแต่บ้านมันย้องมาก่อนเลยได้ป่ะ
เออเองตัดโชคให้เด้อมันอ่ะตัดให้กว่าบ่ได้
ตัด ตัดโชคเป็นบ่
อยากได้สัตว์ใหญ่บ่
เออได้ชัดใหญ่
บ่ โชคก็ยังดีเลย
โชคเสียกล้วยเลย
ได้ยินกินน้อยแป๊กแป๊กกว่ากว่าหักน้ำไม้
แม่นคัก
เห็นคือมุมอยู่แม่นแท้
นั่งแต่เคิงบัดนี้เอาเคิงห้ามมา ทีมงานห่อชื่อพยางเลยนะเคิง โอ้ย นี่เอามันแหละไปมดอันนี้กันแล้วแล้วแหละ เอามาต่อกัน เอาทำมืดเลยพี่น้องเอ้ยเฮ็ดทาง ออกไปอีกแบบนี้ เฮ็ดทางนี่ก็ ถือว่าไกลเติบนะ หรือมืดแล้วนี่ก็ได้ เอาเดี๋ยว ออกมาหันเนาะเลย <coughs> โคมไปเลยนี่ โอ้น้ำกระชะได้นี่ ไปแบบนี้เดินทางต่อแบบนี้ละเจอกันที่พักผู้บ้าน มาฮอดที่พักเลยพี่น้องเอ้ยอ๋อเตอ ฝนตกมาแห้งๆเลย ฝนตอนหับเลยพอมาฮอดแล้วกัน นี่แหละพักกันเฮ็ดที่พักก่อน แล้วไปเลยละ ทีมงานก็ย้ายกันอยู่แถวนี้แหละ นี่เด้ เป็น บ่อนพักที่ว่า สามจุดผู้ <laughs> ชวนเฮานี้ถือแพตังมา มาชนโตหรือว่า มีแพตังน้อยก็เลยถือมานำ อย่ามันทีมงานหลายคนนะ เด็ก อยู่ล็อกมันก็มี <coughs> ได้ต้มปลากดบ่ <coughs> จะฉวากมาอีกแล้วคน ทีมงาน แบบนี้แหละมันมาป่ายามฝน เจอแต่ฝนนะ เมื่อนี้นี่กินข้าวกินน้ำแล้วก็จะได้หาพักผ่อนแล้วพี่น้องเลยไม่ได้ไปทั้งเลยนะฝนตก แค่นี้นะ เอาสำหรับคลิปนี้ลาไปสักนี้พบกันใหม่ในมื้ออื่นพอละ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายพี่น้อง